แล้วก็งัดขึ้นไปครับผมแล้วทุบหนึ่งทีแล้วก็ทุบอีกทีครับผมดูครับนี่ครับผมซุบไป2ไปมานี่ทุบอีก3
อีกทีมไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ผิดที่แม่งมาเจอเราจะสยองขนาดไหนไปชม
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงครับผมบ้านทุ่งแดนไกลครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Hero of New World นะครับผมกับรายการรีบดูก่อนโดนลบนะครับผมรายการที่เราคนระยำตำบอลนะครับผมมารวมตัวกันนะครับผมซึ่งมาทำคลิปแบบว่าจะรีบเล่นตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายนะฮะตอนนี้เราอยู่กับฮีโร่อย่างเปปเปิลนะผมฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวที่โอ้โหสมัยแบบว่าสมัยยุคดึกดำบรรพ์นี่คือต้นจับแข่งนะตัวนี้ตัวตึงครับผมบอกเลยฮะผมว่าอีกทีมันก็จะหนักๆหน่อยนะผมไม่กลัวใครอยู่แล้วนะฮะเลนกลางขอแค่บอกครับผมลองเลยวะล่ะเปิดเลยวะล่ะเอามันตันกูอีกแล้วโอ้ยตันไม่โดนอ้าวโดนนี่หว่า ขอโทษครับผม อ้าวเฮ้ยมึงยืนอย่างนี้เลยต้นตายนะ
ไม่รีบไม่รีบ
อ๋อ ไปกูก็ยิงนะเมื่อกี้ยืนให้ยิงอ่ะ
เดี๋ยวของจริงกำลังจะมาอันนี้เมื่อกี้แค่
เอาอะ อ๋อแค่เอาเดิร์ฟก่อน
ยั่วเฉยๆว่าดูนี่ว่าจะจ่ายสุดเปล่า
อ๋อ จะจ่ายแล้วกดดันหรือเปล่าใช่ปะเฮ้ยมึงเอางี้เลยเหรอ ตันเล่นเลยเหรอมันเอาแล้วนะมันเอาแล้วนะตายนะต้นนะตายนะต้นนะ นี่ครับผมสู้ฮะสู้ฮะ
ไอ้คิดตีเขาก่อนไงมันได้ลดเลือดเขา
อ๋อแต่กูเกือบตาย <laughs> มาเลยครับผมแล้วอินวิสมาแล้วนะฮะช็อตนี้มึงหาไม่แล้วชีวิตมึงอะไป
ดูเห็นไหม
ลงหลุมไปครับผมถึงเวลาแล้วนะฮะ แม่เขาตัดรูนไปครับผม แล้วเป็นรูนล่างด้วยนะครับ เป็นรูนปลอมแหละแต่ว่ามันก็ได้เลือดนะครับคุณผู้ชมฮะ ทางที่ดีที่สุดคือ เขากลับมาที่เลนนะผมแล้วก็มาพร้อมกับเลือดที่ไม่ได้กดครับโอ้โห แม่ง
นกหัวก่อนนะเรานกก่อน
เยอะจังวะ
เขาเห็น
ไม่เห็นต้นจะไม่เห็น
เอานกมาส่งเอานกมา
เห็นแล้วต้นที่ผายแล้วนี่ไงเห็นแล้วต้น
เออเนี่ย
นกมันคงบินมาแปลกๆอยู่ๆก็บินมากลับรังครับผม แม่ได้รองเท้ามาแล้วนะครับผมเกมนี้ครับ รองเท้าเสร็จก็จบแล้วนะครับผมสำหรับเปปเปิลครับเป็นฮีโร่สาย combo แบบว่าตุ้มเดียวแบบ burst damage ตุ้มเดียวครับผมแล้วตายเลยครับ เป็นแบบโยนลงมาแล้วก็ สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นนะผมหน้าทิ่มดินนะฮะก็เขาเรียกว่าเป็นสายขอมดำดินนะผมใครเจอคือลงหลุมไปเลยฮะเอาหน้ากระแทกดินนะผมไม่ใช่ตุ่นก็มุดได้ครับผมดินนะฮะ ลองปะล่ะเอาอีกปะล่ะ นี่อาเชอร์นะครับผม ต้องรอจังหวะนี่โยนก่อนเรียกตัดเลือดครับผมเรียกตัดเลือดครับผม เฮ้ยให้รูนมาเฮ้ยรูนมาเฮ้ยรูนปลอมมาเฮ้ยไว้รูนปลอมไว้ รู้สึกโชคดีครับผมอ้าวเอ็มผ่านเราโดนเหมือนกันครับ โห double damage ว่ะ ยังไงครับผมตรงนี้ครับเขา stun ไปก่อนทีนึงครับเพสเลนล่วงไปแล้ว1ตัวครับ1 EA นะ อ้าววันนี้มึงอ่ะ double damage ด้วยเดี๋ยวประเด็นน่ะมานี่มานี่ double damage โอ้โหบอกเลยว่า chill ครับผม chill ครับเกมนี้ ซึ่งให้พูดตามตรงแล้วก็เป็นตัวที่ เราคำนวณ damage เป๊ะมากเพราะเราเล่นบ่อยครับผมแต่ก่อนนะฮะวันเรามาดูดีกว่าว่าฮีโร่มีใครกันบ้างครับผมสำหรับเกมนี้ครับ ทีมเรานี่
ศัตรูหายไป
คัดมาแล้วนะผมอย่างกับทีมแข่งนะฮะมีเดวเลอร์เป็นตัวแท้งครับผมมีอมาราเป็นตัวแท้งฮะ
ศัตรูหายไป
แท้งเดวเลอร์ก็โคตรถึกใช่ไหมครับผมอมาราก็โคตรแบบมี2ชีวิตอะอาจจะไม่ถึกหรอกแต่มี2ชีวิตครับผมส่วนเอ็มพายก็เป็นตัวที่สามารถขึ้นสิงให้กับใครก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะทำให้เขานั้นเก่งขึ้นนะครับ
ศัตรูหายไป
ไม่ว่าจะเป็นการอารมณ์แบบว่าเก่งขึ้นทุกอย่างอะดูดเลือดได้ด้วยทำได้หลายอย่างครับผม ส่วนคอร์เตสครับผมก็เป็น carry hard carry เพียงตัวเดียวในทีมครับผม และเราครับผมเป็นตัวเดินเกมนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ 3-0 แล้วอะ ก็แย่หน่อยครับผมอาร์เธอร์ครับน่าจะแย่แล้วอาร์เธอร์นี่น่าจะแย่จริงครับตอนนี้ สถานการณ์อาร์เธอร์นี่ 3-0 นะ 0-3 ครับผมอ่ะ 0-3 ก็ได้ครับ ส่วนอีกทีมนึงครับผมมาดูฮีโร่ครับ เฮ้ยมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไอ้กู warp มากูคิดว่ากูปลอดภัยแล้วกูเพิ่งกลับบ้านมานะ
<laughs> เมื่อกี้มันวิ่งมาด้วยนะไม่ได้วาร์ปนะตอนแรกอะ
<laughs> เออ กูคงรู้สึกกูปลอดภัยอ่ะ มึงแล้วเรื่องมันเหลือแค่เนี้ยโอ้โห ล่วงเลยครับผมอ่ะอีกทีนึงครับผม carry ก็จะมีโครนอสกับอาร์เชอร์ผมเป็น2 hard carry นะครับที่น่ากลัวเพราะว่าอีกทีนึงอ่ะ skill อเยอะนะครับ skill ออย่างเพสเลนเนี่ยก็ถ้าเขามีคาถาฟ้าก็ทำให้สามารถที่จะแผ่แบบตัวเหม็นในทั้งวงครับผม แล้วก็จะมี ตัว Dragonic ครับผม ulti ที่เป็นการวางภูเขาไฟนะฮะส่วน Engineer ก็เป็นการแบบสร้างวงโคจรมาแบบว่าสร้างวงไฟฟ้ามาฮะอีกแล้วเหรอไอ้ต้น มึงเกินไป โอ้นี่คือโดนยาวๆครับผมแล้ว warp มาแล้วนะฮะ
ปะทะตรงนี้
โอ้โห ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเล่นกันแบบไหนนะครับแต่ที่แน่เลยคือตอนนี้ mana พอตันแล้วนะครับพอตันแล้วโยนแล้วด้วยเอาดูดิตันไปทีนึงแล้วยกครับผมไปเลยครับ โอ้โห คลิปนี้คือแบบว่ามีความแบบโหดเหี้ยมครับคุณผู้ชมฮะ โหดเหี้ยมเกิน โอ้โห ตัวตึงของเรานะครับผมวันนี้ครับ เรียกว่าตอนนี้คืออาจจะดูเหมือนอีกทีนึงทำไมมันนุ่มนิ่มจังวะคือต้องบอกก่อนว่าเราเกิดนะครับผมมันก็เลยนุ่มนิ่มครับ ถ้าเปเปิลไม่เกิดครับมันก็จะแบบ ตีไม่ค่อยตายฮะเอาตันเอาปิดประตูครับผมนี่ครับก็ทำได้แค่นี้นะฮะ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน แล้วบิงมาแล้วนะครับผม7 นาทีฮะ <laughs> โอ้ยเพื่อนโดนนะครับผมในป้อมครับ แม่7 นาทีนี่ถือว่าเป็นค่ามาตรฐานที่เร็วมากนะครับผมเพราะเฉลี่ยแล้วบิงนะคนเราควรจะได้ประมาณสัก10 ถึง 13 นาที ผมว่าให้ไม่เกิน15ครับผมการได้13 นาทีถือว่าเท่าทุนนะ12นี่ถือว่าเร็ว แต่เราเอา7พอ
อันนี้คือต้องมีขาไม้ด้วยนะ
<laughs> ใช่ต้องมีขาไม้ด้วยนะขาไม้นี่คือปกติแล้วเขาได้ประมาณ15 นาทีเนาะ20 นาทีก็ได้ไม่เกิน17 นาที
โอ้ย นั่นมัน นานไปเห็น
17 นาทีควรมีขาไม้กับบิงใช่ปะล่ะ17 นาที
โอ้ย10พอแล้ว
10หรอขาไม้นะ
10 12นะ
12ประมาณนี้12แต่นี่คือแบบ หมดเลยครับผมดูครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะสู้มึงยังไงโคนอสก็ได้กล่าวไว้ครับผมแล้วนี้บล็อกหนีฮะแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าผมไปโคนอสไปบายเพื่อน ยกเว้นว่ามึงจะบิงในอีกรอบหนึ่งเอาหุ้ยเพสเลนมาเติมว่ะ โอ้โห ไป รับเคาะแทนเพื่อนนะผมแล้วไปไหนแล้วเพื่อนมึงไปไหนละเอ้ย ระวังโคโนอสมาโดมนั่นไงกูว่าแล้วไม่ใช่โคโนอสโดม เจ้าเก่าขาประจำครับผม เจอกันมาตั้งแต่แบบเลนกลาง <laughs> มันคงแบบว่าตอนที่มันกดมันคงแบบ
<laughs> สักทีเถอะ
ใช้เสียงด้วยใช้เสียงด้วยแบบ
อะไรอย่างงี้
มึง คือแบบเป็นการเพิ่ม damage เข้าใจปะ ตอนที่ stun ไปอ่ะคือแบบมั่นใจแล้วไงว่าโดนเพราะเมื่อกี้นี้เราไม่มีวอร์ดนะผมเราไม่ได้รู้เส้นทางฮะโอ้โหแต่โดน hook มาอย่างนี้ก็จะรอดยากแล้วครับผมอาร์เชอร์เองก็โดนกันไปครับผม ก็จะแย่นิดนึงนะสำหรับอาร์เชอร์ครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมที่ยากลำบากสำหรับเขาครับ คือต้องบอกก่อนว่าเขาเองโดนไปหนักครับผมเลนกลางครับก็เลย อาจจะทำให้ตอน fight เนี่ยก็เป็นที่ต้องการครับผมด้วยความที่ว่าเลเวลเขา เลเวลเขาอาจจะมันก็เยอะสำหรับทีนึงอะแต่มันก็เรียกว่าเขาตายเยอะครับผมเขาตาย6อะคุณผู้ชมลองคิดดิถ้าคุณผู้ชมลองเดินไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ฆ่า1ตาย6อะ เราจะรู้สึกเลยเลยว่ากูอยากจะฆ่ามันต่อว่ะ เพราะรู้สึกว่าเขาแบบเขาตายเยอะแล้วเขาเล่นแบบเขาน่าจะไม่ค่อยมีของอะไรประมาณนี้ฮะ รอก่อนนะเพื่อนอดทนไว้นะเพื่อนอดทนไว้นะเพื่อนไป อดทนไว้เพื่อนนั่นแหละนั่นแหละครับผมไอ้นี่อีกแล้วนะฮะ มามึงมา ทุบทีนึงแล้วผมแล้วหลบนะฮะเอาไปไหนเลยเพื่อนทางนั้นจะหาจุกวาร์ปเฮ้ยจะหาจุกวาร์ปอ่ะช็อตนี้ทำเท่ว่ะทำเท่นี่ไงทำเท่ สู่ความเบิ้งว้างอันไกลโพ้นเข้าไปครับผม มาเลยครับ มาดิครับมาดิครับเงินนี่ถือว่าเยอะมากแล้วนะคุณผู้ชมฮะ 2,500 อีกแล้วนะครับผมแล้วมาเป็น spell shard ครับนี่คือเล่นเกมเลยนะ ต้องแบบต้องจบเร็วครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามาเป็น spell shard เนี่ย damage เวทเราจะแรงครับผมไปดูเรื่องของ skill เดี๋ยวเพื่อนไป
อ่ะโอเคสำหรับ skill นะ skill หนึ่งก็เป็น skill stun นะครับ ก็กดลงพื้น stun เป็นวงแค่นี้นะฮะส่วน skill สองก็เป็น skill โยน ก็สามารถโยนใครก็ได้โยนทีมนึงโยน
อ่าฮะ
creep โยนทีมเราโยนไปไหนก็ได้ครับผมนะส่วน ไอ้ skill โยนเนี่ยมันจะ combo skill หนึ่งได้ก็ แป๊บนึงนะ
ตันโยนตันโยนว่างั้นเถอะ
ตันแล้วโยนมันจะแรงขึ้น
ตันแล้วโยนจะแรงครับผม อ่ะ ก็คืออารมณ์แบบว่าเวลาที่เราตันนะผม skill หนึ่งเนี่ยมันจะสร้าง damage ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ skill สองเนี่ยมันก็จะตันด้วยตอนแรกที่มันโดน skill หนึ่ง
ตันแล้วโยนเร็วๆนะ
เออใช่ตอนแรกโดนเร็วๆมันจะเป็นแบบ feel แบบโดน skill หนึ่งรอบหนึ่งแล้วก็โยนขึ้นไปบนฟ้าแล้วตกลงมาก็โดน skill สองใช่ไหมฮะแล้วระหว่างที่ตกลงมาจะโดน skill หนึ่งอีกรอบนึงด้วยมันก็เลยจะแบบแรงครับผมแรงกว่าการที่แบบเราโยนแล้วค่อยตันน่ะ นี่ถือว่าเป็น topic ที่เถียงกันมาประมาณแบบ20 ปีนะครับผมยังไม่จบนะฮะ ความจริงแล้วมันก็มีหลักสูตรทางวิทยาศาสตร์ให้ได้เห็นอยู่นะครับ มึงวางคืนเขาเถอะ
กูลืม
ศัตรูหายไป
เอาไงดีครับผมแล้วอีกทีนึงหายไปไหนหมดไม่รู้ครับอำมาลาบอกครูเปิด map ให้นะครับ เข้าหลังป้อมมาดูดิ ก็ skill 3ครับผมเป็น skill เพิ่มเกราะป้องกันตัวเองนะครับผม ก็เอาง่ายคือก็จะแรงครับผมดูครับ เอ้ยไม่ตายชิบหายละคือต้องเล่าให้ฟังก่อนนะว่า skill 2เนี่ยมันจะเลือกจากการที่เลือกโยนจากตัวที่มันอยู่ใกล้ที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยู่ใกล้ใครก็คนนั้นแหละครับผมบินขึ้นฟ้าไปฮะ โอ้โหหลบได้ว่ะหลบได้ไว้น้องกูหลบได้เดเอาโดมเลยว่ะเฮ้ยฮุกกันหน่อย โอ้โห ชิบหายละ ชิบหายละ fail ครับผม
เกมตึงเลยทีนี้สวนทางกันนะเมื่อกี้
เออดิ อีกทีมเล่นกันแล้วว่ะเรา warp เลยครับผม warp เลยครับเกิดมาแล้วก็ warp เลยครับผม อยาก warp ครับอยาก warp ครับผมอยาก warp ไปอยู่บ่อครับอุ้ยได้หมดเลยเนี่ยอ้าวทีมเราชนะเฉยครับประธานในพิธีมาถึงแล้วนะครับผม <laughs> ประธานในพิธีมาลัดคลิปตัวหนึ่งแล้วก็กลับแล้วฮะ ถือว่าประธานมาได้ถูกจังหวะพอดีครับผมเป็นช่วงเวลาที่ลูกน้องนั้นได้ทำการผักชีโรยหน้าเรียบร้อยแล้วว่าทีมเรานั้นโหดเหี้ยมมากแค่ไหนนะครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้เรานะฮะแต่ความจริงแล้วประธานอยากจะออกศึกเองว่ะ สงสัยประธานต้อง 1-5
เฮ้ยสายเวทนะต้องมีเอ็มพาร์คีได้นะ
ไม่ไหวไม่ไหว จริงเหรอ
เออเอ็มพาร์ทีฮะขึ้นนี่ก็มันแล้วชิลแล้วเกมเนี้ย
ต้องลองให้ได้เห็นว่ะ เอาจริงอะกูรู้สึกว่าไม่ไหว เพราะเขามีโครโนสด้วยเขามีเพชรเซเลนสตัน เอาว่ะ นี่ครับ ยังไงดี ยังไงดีเพสซิเลนที่ผมวิ่งไปตันเอ็มพาร์ช็อตนี้ผมแล้วเหมือนเป็นการเหยื่อล่อนะครับผมเอ็มพาร์บอกปิดประตูเพสซิเลนไปครับแล้วมานี่มา มานี่มาตันไปแล้วโยนไปนี่ครับผมแล้วทุบหนึ่งครับผมแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดาคอนิกแล้วงัดครับผมแล้วดูโคโรนอสใหม่แล้วผมแล้วกดเฮดวิ่งหนีก่อนนะมีอย่างเดียวที่จะหยุดเราได้ครับผมช็อตนี้มีแค่ไฟแดงเท่านั้นแหละครับผม มาขึ้นมาเพื่อน ทักทีนั่นแหละ แม่ถ้าเมื่อกี้ขึ้นมาอย่างนี้มันกว่านี้นะครับ แต่นี่ก็มันแล้วผมเอามาเลยครับผมแล้วไปแล้วไปเพื่อนลงหลุมไปครับผม ยังไม่จบนะยังไม่จบนะเนี่ยวิ่งวนเฉยๆครับ โอ้โห คือดูแบบว่าดูธรรมชาติมากนะคุณผู้ชมครับเกมนี้คือแบบดูชิลๆดูแบบ เปื่อยๆดูไม่ค่อยตึงครับทั้งที่ เกมมันแบบดูควรจะตึงนะแต่มันไม่ตึงครับคุณผู้ชมฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ได้พักผ่อนหย่อนใจผมมากับฮีโร่แบบตัวเก่ง มา กดเห็ดมาแล้วครับผมเจอใครก็คือต้อง สู่ความเมืองว้างไกลโพ้นผมดูครับไปครับสู่ความเมืองว้างตบหนึ่งทีแล้วก็ชักกลับมาที่ตัวผมแล้วโอ้โหเอาแล้วชิบหายแล้วหยาบแล้วผมไม่ตายครับโอ้โห เฮ้ย damage พลาดว่ะ
ระยะมันไม่ถึงเมื่อกี้
โอ้แล้วเขามีไอ้1,200เนี่ยมัน ได้ความเลือดครับผม เหมือนเรา warp มาผิดช่องเลยเพื่อน เหมือนเขาไปช่อง3กันแล้วมึงบอกว่าเอ้ยวันนี้เขาถ่ายทอดสดช่อง7ไหม
เฮ้ย
<laughs> มึงดูสินู่นอะ
คีปต้องมาก่อน เออคีปต้องมาก่อนไง
โอ้โห โอ้โห เขาจะบวกกันอยู่แล้ว มาเลยครับผมคนเดียวก็ได้ครับคนเดียวก็เสียวได้ครับผมช็อตนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ulti โอ้ยดีนะผิวมือเร็วใจไวผมเอาชิบหายแล้วกูตันว่าวด้วยครับผมเอาไงดีครับแล้วคนรถโดมผมชิบหายแล้วฮะช็อตนี้คนเดียวไง
โอ้ยเขาทิ้งด้านล่างมาเลยวะ
เรียบร้อย มึงไม่แต่ว่าทีมไม่มา เขาบวกกันอยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่ กูไม่ได้หมายถึงว่าทีมไม่มาแต่คือข้างล่างทีมเรากำลังบวกกับทีมเขาอยู่
อ๋อ
แต่ทีมเขาเลือกที่จะไม่กันข้างล่างแล้ววิ่งมาหากูคนเดียวข้างบน3ตัว
มึงอยู่คนเดียวอะ
เอ้าไม่แต่เขาบวกกันยืนอยู่ตรงนี้นะบวกกันเลยนะเว้ยไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้นะ คือแบบ
เขาตัดสินใจว่ามึงแบบนุ่มนิ่มกว่าไง
กู ดูดีแล้วเว้ย กะแบบเฮ้ยมาบนคนเดียวก็น่าจะเล่นได้แม่งมา3ว่ะเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
เรียบร้อยเรียกว่ามากันครบเลยครับผมอีกทีมกลายว่าทีมเราอ่ะกลายเป็นชิลไปเลยเมื่อกี้นะ
อ่ะ สมมติมึงเล่นตรงเนี้ยมึงจะขึ้นบ้านเนี่ยมึงอยู่สี่ตัว มึงอยู่เป็นฝั่งเฮลบอยมึงจะกันบ้านหรือมึงจะปล่อยบ้านแตกแล้วก็มาฆ่าไอ้ตัวนี้คนเดียว
กูไปฆ่ามึงกูหมั่นไส้
เออ มันแบบว่าต้องอารมณ์ล้วนๆเลยนะเว้ย
<laughs>
ใช่ปะ
อารมณ์นิดหน่อย
มันต้องอารมณ์นะจริงนะเว้ย
เฮ้ยอย่าฝีมือตกเลยไปโชว์ไปไม่เกี่ยวแค่นี้บอกว่าตัวเดียวไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกจริงๆเป้าหมายเราคือ30 คิวไปเพื่อน โอ้โหเริ่มจะตึงแล้วนะเพื่อน อันนี้มันตึงแล้วนะห่างกันแค่7ตัวนะครับผม แต่คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับระหว่างทางฮะ เรา stun ไม่เข้าเรา ulti ไม่เข้าแล้วนะครับ เอาว่ะ
One of your structures is under attack.
เหนื่อยว่ะเหนื่อยอ่ะเดือดว่ะ ดูทรงน่าจะเดือดครับผม แหม เราจะใช้ stun ก็ต่อเมื่อตอนที่เราจะใช้เท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะว่ะ ไม่อยากจะใช้แล้วกูจะใช้ทำไมวะหมายถึงว่าเราจะใช้
ก็นั่นแหละ เอ้ย มึงจะบังคับทำไมอ่ะก็ไม่ใช้อ่ะนะ
<laughs> ไม่หมายถึงว่า
อ๋อ
เราจะใช้ stun ตอนที่เราจะแบบว่าตอนที่ต้องใช้เท่านั้นถ้าไม่ใช้เราก็คือเฮ้ยกูไม่ได้อธิบายหมายความว่าอย่างนี้
ก็ไม่ต้องใช้ไง ไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้ไงมึงจะไปใช้อะไรล่ะ
หมายถึงว่า stun ต้องเก็บไว้ตอนที่อีกทีนึงเผื่อไว้ซ้อนเผื่อไว้เข้าทำจังหวะจะใช้แค่โยนอย่างเดียวแบบนี้
เหมือนกันน่ะ
ไม่เหมือนพอแล้ว
เหมือน
เอาไงคือเรื่องของกูเขาบอกเนี่ย <laughs> เอาเฮ้ย มาไงไปไงมาไงวะเนี่ย
Has been
โอ้โหเรียกเขามาด้วยครับผม โอ้โห มาเอาใกล้ขนาดนี้ครับผมโอ้โหตันไม่โดนนะ แหมจะได้อยู่น่าจะได้ขึ้นบาแลกแล้วล่ะรอบนี้ครับผมมาเป็นเชคเกิลเฮดเลยครับ ไอเทมก็มาเป็น Spell Shard ครับผมสามารถที่จะทำให้เรานั้น damage เวทแรงขึ้น skill combo เราจะแรงขึ้นนะผม แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะผมว่า skill 2เนี่ยถึงแม้ว่า อีกทีมจะออกนูก็กันไม่ได้นะครับ แต่เกมนี้ไม่มีใครออกครับผมบอกไว้เฉยๆครับผม มันสามารถโยนเข้าตัวเราเองได้ครับผมโอ้โห อ้าวมึงตีใครอ่ะมึงโดนเขาแล้วตีใครอ้าวตีไม่ตายอย่างนี้ก็หยาบเลยครับผม มา รอปั๊มเลือดอีกรอบแล้วกันครับผมยังได้อยู่ฮะอีก2 นาทีกว่านู่นนะครับ ชิวๆผมแล้วมานี่ดิมึงมานี่ดินี่ครับผมยกเอาให้ตายก่อนทีละตัว แม่เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับ ก็เดินวนอยู่อย่างเงี้ยผม หาจังหวะเล่นฮะ
คนเราเขาใจเย็นดีจังเลยชอบจัง
ไม่รีบใช่ไหมไม่รีบใช่ไหม
เขาก็เล่นของเขาเรื่อยๆไม่ต้องรีบ skill
ก็8 ตาย 3มาต้นก็พออยู่นะ
ใช้ได้นะ
เดี๋ยวจะแพ้เพราะโคนอสเนี่ยประเด็นเนี่ย <laughs> เอาป้อมก่อนแล้วเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเพื่อความชัวร์ อีก1 นาที 40ครับผมก็ประมาณ2 นาทีฮะ ต้องขึ้นบ้านนะผมต้องทำไงก็ได้ให้เราเสียโทเค็นครับแต่อาจจะไม่เสียก็ได้นะอาจจะไม่ได้ต้องแย่ขนาดนั้นฮะ แต่ถ้าไม่เสียจะดีมากครับผมไป โอ้โหเหตุการณ์เดิมๆว่ะ เหตุการณ์เดิมๆครับคุณผู้ชมครับ2รอบแล้วตรงนี้ฮะ มาตีทีนึงก็ไปลงหลุมครับผมมาโครนอสมาชังกันเทสนะครับผมช็อตนี้ฮะต้องสู้โครนอสครับผมสู้ยากนิดนึงแล้วนี่ครับผมรอครับรอบนี้รู้จังหวะแล้วฮะรอบนี้รู้จังหวะแล้วไงมาเดี๋ยวจะเป่ากูเปล่าจะเป่ากูเปล่าเอาทุบครับผมนี่ครับยกไปหนึ่งทีแล้วตรงนี้ archer ผมทุบ archer แล้วเสียโทเค็นไปครับผม มาเอ็มผาดขึ้นขึ้น ผาดขึ้นผาดไม่ขึ้นหรอผาดลูก ไม่ขึ้นกูไปแล้วนะเพื่อน แม่นี่ครับผมดักหน้าดักหลังครับ ช็อตนี้คือดักหน้าดักหลังอย่างแท้จริงครับผมแล้ว blink มาตันไปทีนึงแล้วเจอผมแล้วยกครับนี่ฮะมังกรก็ต้องบินขึ้นฟ้าครับผม โอ้โหเสียโทเค็นอย่างคุ้มค่าเลยอะ
เฮ้ยเชิงมันดีคนน้อยเนี่ย
จริงเหรอ
ใช้ได้
เชิงหนาเชิงหนาฮะ
หรือว่าจังหวะมันสวนกันวะ
จังหวะสวยหลายรอบแล้วว่าน่าจะเป็นที่เชิงน่ะ
มันสวนน่ะมันสวนกันดิ้งกระโดดอะไรเงี้ย
เออ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
<laughs> เชิงหนาผมเชิงหนาก็ ถ้าให้แบบเอาจริงๆไงที่ต้นกลัวก็คือถ้าโคนอสเกิดก็คือแย่ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ใช่ carry จะไปสู้โคนอสด้วย จะเอาจริงตอนนี้โคนอสก็โดนเราตายนะครับคุณผู้ชมฮะ18 kill ก็จริงครับแต่ว่า ไม่ได้ทำให้โคนอสแม่งจะปานีกูเลยครับ เผลอๆแม่งเล็งเราเป็นพิเศษด้วย เป็นแยกล่างครับคุณผู้ชมครับเลนล่างครับตอนนี้สิ่งที่เราออกมาก็คือ blink ครับผมแล้วก็ Spell Shard ครับ Spell Shard ก็เอามาเพิ่ม damage เวทครับผม แหม 30% ครับฟื้นฟู mana นิดหน่อย
เข้าปะทะตรงนี้
มานี่มา แก้ก็เหรอแก้โหวตเหรอแก้เก่งเหรอฮะแก้เก่งเหรอ เฮ้ย ทีมเราไม่อยู่ครับผม เอ็มผาดตกพอดีครับ เขาน่าจะเห็นเราแล้วทีนี้ มันเป็นหมวดฟ้าผมอ้าวจะเจอแล้วไงครับผมเอาเจอโคนอสผมตัวสำคัญครับช็อตนี้ลุมทุบครับผมโคนอสบอกกูโดมเลยแล้วกันฮะแล้วไม่รู้จะหวดเราจะตายหรือเปล่าครับผมอ้าวไม่ตายขนาดนี้ผมสบายแล้วครับ ชิลจัดครับผมช็อตนี้แล้วก็ เดี๋ยวเดินไปเล่นด้านนอกแป๊บนึงครับผมโดนมังกรเผาฮะโดนมังกร baby burn ครับผม โอ้โห ไม่ได้เดินสักทีมาเสร็จแล้วครับผม cooldown เสร็จแล้วครับ blink ทีนี้อาจจะได้เล่นครับ
ระวัง
โอ้โหแต่ ป้อมมันเอาไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะ โคเด็กไปต้นไปจบไป
ฮะ
โคเด็ก
มันก็เล่นได้มันจะเลทมันจะฉีดตัวอื่นไม่เข้ามันได้คนเอาตัวเดียว
ช้าไปไหม เออ อ้าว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 ยังไงยังไงแล้วตันไปทีนึงโอ้โหพลาดจังหวะหนักมากผมแล้วตันไปครับผมแล้วนี่เก็บหมดฮะคาถาฟ้ามาแล้วนะครับผม จากเอ็มพาร์ครับผม แหมคือถ้ามีเอ็มพาร์ขึ้นก็จะได้คาถาฟ้าจากเอ็มพาร์ไปด้วยนะครับ หมดครับผมแบบนี้ครับรี skill แล้วนะ20 kill ตาย4ครับคุณผู้ชมครับชิวๆไปครับผมกับบรรยากาศการนั่งกินข้าวไปดูไปนะฮะถ้าจะส่วนใหญ่แล้วเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยมันจะชิวอะไรขนาดนั้นวะ
ถ้ากูดูคลิปตัวเองกูดูเฉพาะกินข้าวนะถ้ากูไม่กินข้าวกูไม่ดูนะ
ไอ้กูดูตอนขับรถโอเค
<laughs> เปิดไปเฉยๆเปิดไว้แบบว่าเหงาๆมีเพื่อนนั่งฟัง
เออ มัน กูก็นั่งฟังพูดมากจังวะอย่างงี้
<laughs>
<laughs>
ไปเรื่อยเลยครับผมทีนี้เอาแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยจะมาเป่ากูเหรอเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มีอะไรค่อยพูดค่อยจาครับผมค่อยทีค่อยอาศัยครับผมค่อยพึ่งพากันหน่อย แหมเราก็เหล่าบาแหลกแล้วผมแล้วมิงมายกผมนี่ครับตันคู่แล้วชังเทสตีแล้วยกอีกทีผมแล้วหายหมดเลยครับช็อตนี้หายไป2นะครับ โอ้โหแล้วก็แมปเปิลก็ แหมได้มาคิวเดียวฮะ
เมื่อกี้คือเพื่อนเขาฮุกโคนอสออกไปไงเหมือนไปช่วยโคนอสเลย
นี่ไม่เฉิดเลยว่ะ เออใช่ โอ้โหแต่ได้อยู่ครับผม GPM เกือบ800ครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะดีครับสำหรับแบบติดลมบนอย่างเรานะฮะ ขอติดลมบนสักหน่อยแล้วกัน รู้สึกแบบว่าเหมือนแบบตอนนี้เริ่มทวีคูณครับอีกทีนึงก็คือเกิดมาแต่ก็ตายเกิดมาแต่ก็ตายครับสังเกตนะคุณผู้ชมครับเขาเกิดแค่คนสองคนเขาก็บวกแล้ว มันหมายความว่าอีกทีนึงก็จะแบบปริมาณไม่ครบฮะ เอาไงเอาเลนไหนเลือกสักเลนนะผม จะเอาหมดทุกเลนไม่ได้นะ
เราต้องโยก
โยกก่อน
โยกทั้งสองทางให้คีปมันดันป้อมนอกให้แตกให้หมดก่อนแล้วเราก็จะได้สองทางเลยทีเดียว
ได้ง่ายๆจะได้เล่นง่ายๆ
ต้องใจเย็นๆให้เพื่อนเขามาเล่นกันเพราะอีกทีมมันไม่กล้าจ่าย skill อยู่แล้วถ้ามันจ่ายใส่อีกทีมเราหมดเราจะชิลมากเลยให้เปลี่ยนเป็นคนรับกรรมแทนกูบ้างกูโดนทุกอย่างมานานแล้ว
<laughs> ไปเวเศร้าแล้วล่าสุดผมน้อยใจนะฮะคุณผู้ชมฮะ เอากูตีบ้าน
แต่เพื่อนกูเขาไม่บวกเห็นไหมอีกทีมก็ไม่จ่าย skill ไม่มีใครตายมึงงงว่าเอ้า
รอกูคนเดียวเนี่ยเหรอ
เออมันเนี่ยเขายึกยักยึกยักเห็นไหมไม่กล้าเข้าเห็นปะแปลกๆนะ
รอกูดีนักเฮ้ย เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยก็โดนอย่างเงี้ยมันกูก็ไม่เข้าโดนขนาดนี้จริงดูครับผมโคนอตทุบครับผม3ทีฮะแล้วชังเทสอยู่ด้านนอกครับผมแล้วผมยังไม่มีรี skill นะครับ ต้องใจเย็นนะผม แต่น่าจะได้แล้วรอบนี้ เก็บไป2ครับผมเมื่อกี้เมื่อสักครู่ครับ ไป
เนี่ยแล้วก็ดันซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆเอาทุกอันเลยเอาหมดเลย
แล้วเอา2เลยป่ะเอา2เลยนะ นี่ไงบิงหลบทันครับผมพิ้วเปล่าแล้วนี่ครับผมเอ็มพาร์ดบอกว่าเดี๋ยวจัดให้นะผมแบบแหลมๆครับเฮกไปทีนึงแล้วนี่เดลเลอร์ฮุกออกมาครับผม23คิวได้อยู่นะ แต่30ไง เป้าหมายเรา30ต้น อย่าไปกลัวเพื่อน
โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่มั้ง
<laughs> แม่งบ้าแล้วมันชิบหายปกติแล้วกูบอก30นี่คือมึงบ้าปะเนี่ยนึกว่ากูเล่นกับคนป่านะครับผม แม่เราจะโหดเหี้ยมขนาดนั้นเอ้ยเฮ้ยมาตันเลยเฮ้ย เขาพยายามจะเข้ามาปั่นป่วนเรานะครับผมรวมถึงแบบทำให้เราเสียสมาธิในการไฟท์นะฮะ เอาไงดีชีวิตต้องกลับก่อนนะ หาเงินนะผมหาเงินหาทองแล้วโคเด็กเวล3ตอนนี้เนี่ยนะ
เฮ้ยคุ้ม
ลำแสงมิตรภาพไทยลาวมาแล้วนะผมกับเลเวล3นะครับ โอ้โหแต่มันอาจจะดูนานไปนิดนึง กว่าจะออกอ่ะ นี่ครับผมแล้วก็งัดขึ้นไปครับผมแล้วทุบหนึ่งทีแล้วก็ทุบอีกทีครับผมดูครับนี่ครับผมซุบไป2ไปมานี่ทุบอีก3ครับผมนะฮะแฮตทริกครับผม โอ้โห นกกูเพิ่งมาถึงครับผมกลับซะแล้วนะ <laughs> มึงเคยรู้สึกว่ามาเพื่ออะไรไหมเพื่อนเหนื่อยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉีดนี่ไง
เอา26
อ้าวคอนเลยว่ะ
kill ตาย4 assist 5ครับผมไว้เจอ
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวัน 3 ทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย